สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางทุกๆท่านเจ้า เช้านี้เสียงตามสายมาปะกับทุกท่านในเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับขึ้นสี่ค่ำเดือนอ้ายหรือว่าเดือนสามนะเจ้า ก็ในสัปดาห์สุดท้ายนะเจ้าของเดือนพฤศจิกายนนะเจ้าก็มี เรื่องราวข่าวสารนะเจ้าที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านนะเจ้าได้รับทราบกัน เอ่อขอเริ่มต้นกันที่ข่าวพยากรณ์อากาศกันก่อนดีกว่านะเจ้าสำหรับ พยากรณ์อากาศประจำวันนะเจ้าของ อ่า วันที่ ยี่สิบสามตะวาซึ่งก็พ่วงมาจนถึงมะแลงของวันนี้นะเจ้าก็คือเวลา เอ่อ สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงแลงของวันนี้นะเจ้าในเรื่องของ ลักษณะอากาศก็ โดยเฉพาะภาคใต้นะเจ้าภาคใต้นี่ก็จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งนะเจ้า ก็เป็นผลพวงมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและก็ประเทศมาเลเซียนะเจ้าแล้วก็ยังมีมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนนะเจ้า ก็ทำให้ สถานการณ์นะเจ้าน้ำท่วมของทางภาคใต้ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ รุนแรงหนักหนาพอสมควรนะเจ้า ทาง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะเจ้า ทาง ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเองก็ดีนะเจ้าหรือว่าในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดปัตตานีจังหวัดสตูลนะเจ้าก็ อ่าและแฮมหลายๆพื้นที่ก็มี <coughs> มีสภาวะนะเจ้าในเรื่องของน้ำท่วมนะเจ้าที่เกิดขึ้นก็ถือว่าหนักหนาสาหัสนะเจ้า ในส่วนของประเทศไทยเฮา ในส่วนของภาคเหนือนะเจ้าสุมาภัยนะเจ้า ภาคเหนือตอนบน เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแล้วก็มีหมอกในตอนเมื่อเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ตอนบนนะเจ้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะเจ้าแล้วก็คือระมัดระวังเรื่องของอัคคีภัยนะเจ้าเนื่องจากอากาศแห้งนะเจ้ารวมถึง เรื่องของการสัญจรผ่านที่มีหมอกนะเจ้าทั้งนี้ก็ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนนะเจ้าก็ มีกำลังอ่อนลงนะเจ้าดังนั้น ในช่วงนี้นะเจ้าอุณหภูมิภาคเหนือของเฮานะเจ้าก็ต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะเจ้า ยอดดอยนั้นมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดนะเจ้าของยอดดอยอยู่ที่ห้าเอ่อสุมาภัย หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะเจ้าอันนี้เป็นเรื่องราวของ อ่าพยากรณ์อากาศประจำวันนะเจ้า อ่าสำหรับในเรื่องของพยากรณ์อากาศเจ็ดวันตั้งหน้านะเจ้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้านะเจ้า อ่าในช่วง อ่ายี่สิบหกถึงยี่สิบเก้านะเจ้าอ่าภาคเหนือนะเจ้า จะมีอ่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงนะเจ้ายี่สิบหกถึงยี่สิบเก้านะเจ้าแต่ว่าช่วงนี้อุณหภูมิก็สูงขึ้นแต่ว่าจะมา อ่าอุณหภูมิจะลดลงก็แหมประมาณยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้านะเจ้าดังนั้นช่วงนี้ก็อ่าอากาศค่อนข้างที่จะเป็นอากาศสวิงเนาะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเอี้ยนะเจ้าก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของโรคไข้หวัดนะเจ้าที่บ่ใช่ไข้หวัดธรรมดาแล้วบ่เดียวไข้หวัดธรรมดาบ่มีมีแต่ไข้หวัดใหญ่นะเจ้าจะเป็นสายพันธุ์อะหยังก็อันนี้ต้องไปตรวจนะเจ้าสายพันธุ์ A แกสายพันธุ์ B แกอย่างนะเจ้าก็ในเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ก็เป็นได้กันค่อนข้างที่จะทุกกลุ่มนะเจ้าทุกกลุ่มอายุแต่ว่าก็คงต้องระมัดระวังในกลุ่มน้องนะเจ้าน้องละอ่อนนะจะเอาไว้เป็นพิเศษโดยเพราะว่าบางทีละอ่อนไปโรงเรียนไปเจอเปื้อนเนี่ยนะจะเปื้อนที่เป็นหวัดอาจจะเป็นเริ่มแรกๆแล้วก็เล่นด้วยกันได้ไปสัมผัสน้ำมูกน้ำลายเรื่องของเสมหะอะไรอย่างกันมานะเจ้าก็อาจจะเป็นไข้หวัดได้ถ้าหากว่า ดูแล้วเป็นไข้บ่สบายให้น้องพักผ่อนอยู่บ้านนะเจ้าแล้วก็ เรื่องของการเจ็ดเนื้อเจ็ดตัวการกินยาลดไข้ถ้ายังบ่หายดีจะได้ก็คงต้องรีบป่าไปหาหมอนะเจ้าอันนี้เอาเรื่องราวของสภาพอากาศมาฝากกันก่อนในช่วงแรกนะเจ้า และก็ข่าวสารของเทศบาลในช่วงอาทิตย์นี้นะเจ้า วันนี้มีการประชุมสภานะเจ้า เจ้าก็เป็นการประชุมสภาในสมัยสามัญสมัยที่สี่นะเจ้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าจะมีการประชุมในเวลาบ่ายโมงครึ่งที่ห้องประชุมสภานะเจ้าท่านใดอยากจะเข้าร่วมรับฟังการประชุมก็เรียนเชิญได้นะเจ้า แล้วก็ กิจกรรม ในวันศุกร์นี้นะเจ้าทางเทศบาลเองก็จะมีกิจกรรม พิธีบวงสรวงนะเจ้าพระนางจามเทวีนะเจ้า ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวี ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปนะเจ้าเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ที่เคารพนะเจ้าแล้วก็อยากจะสักการะ นะเจ้าในพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวีก็เรียนเชิญได้นะเจ้าใน วันศุกร์นะเจ้าวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะเจ้าหรือว่าท่านใดอยากจะเข้าร่วมนะเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมฟ้อนเล็บนะเจ้าซึ่ง ทางเทศบาลนะเจ้าโดยท่านนายกวัชระกันแจ่มท่านได้มอบนโยบายให้นะเจ้าว่าการบวงสรวงในครั้งนี้นะเจ้าก็จะมีชุดฟ้อนเล็บซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะเจ้าของทางเทศบาลก็จะได้มีการร่วมนะเจ้าฟ้อนเล็บ ในงานดังกล่าวโดยถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนท่านใดอยากจะร่วมนะร่วมในการฟ้อนเล็บนะเจ้าในพิธีบวงสรวงก็เรียนเชิญนะเจ้าเรียนเชิญมาร่วมกันนักๆเลยนะเจ้า แล้วก็นอกจากนี้นะเจ้า เกี่ยวข้องกับพิธีบวงสรวง งานบวงสรวงพระนางจามเทวีนะเจ้าทาง จังหวัดลำพูนนะเจ้า ก็มีกิจกรรมนะเจ้าในในส่วนของงานสักการะเหมือนกันนะเจ้า โดยงานประจำจังหวัดนะเจ้าก็คือ งาน สักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวนะเจ้าของจังหวัดลำพูนจะเริ่มในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนะเจ้า ก็ ในงานดังกล่าวมีกิจกรรมหลายอย่างนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนนะเจ้าการส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่า โอท็อป นะเจ้า แล้วก็ ยังมี ในเรื่องของสินค้าของฝากของที่ระลึกต่างๆนะเจ้า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปดนะเจ้า ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเวลา หกโมงครึ่งก็จะมีพิธีเปิดนะเจ้ามีพิธีเปิดงานดังกล่าว แล้วก็จะจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สิบ วัน สิบ คืนนะเจ้า โดยกิจกรรมไฮไลท์ของงาน สักการะพระนางจามเทวีของจังหวัดลำพูนนะเจ้าในคืนวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นคืนพิธีเปิดนะเจ้าก็จะมีการเปิดตัวนะเจ้าผู้เข้าประกวดนางสาวลำพูนนะเจ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็การประกวดมิสเตอร์ลำพูน สองพันยี่สิบห้า ตัวนะเจ้า สำหรับคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีการประกวดหนูน้อยลำพูนนะเจ้าคืนวันที่ สามสิบ จะมีการแสดงของหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรนะเจ้า วันที่หนึ่งธันวาคมมีการแสดงของโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนลำพูนพัฒนานะเจ้ากิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ To be number one ลำพูนนะเจ้า วันที่สองธันวาคมมีการประกวด ราชินีแห่งความงามลำพูนหรือว่า Queen of Beauty ลำพูนนะเจ้าอันนี้เป็นการ ประกวดสาวประเภทสองนะเจ้า ในค่ำคืนวันที่สามธันวาคมมีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็สตรีแม่บ้านวันที่สี่ธันวาคมมีการแสดงวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์นะเจ้าวันที่ห้าธันวาคมการแสดงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่วนวันที่หกนะเจ้าเป็นการประกวดนางสาวละปูนในรอบตัดสินนะเจ้าแล้วก็วันที่เจ็ดธันวาคม จะมีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดจังหวัดลำพูนนะเจ้าแล้วก็ไฮไลท์แห่งอันหนึ่งของคืนวันสุดท้ายก็คือ การหมุนวงล้อนะเจ้าออกกาชาดนะเจ้าออกออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลนะเจ้า ซึ่งรางวัลสลากกาชาดการกุศลอ๋อรู้สึกว่ารางวัลใหญ่ก็เป็นรถยนต์นะเจ้ารถยนต์ Fortuner นะเจ้า <coughs> มีหลายกันนะเจ้าแล้วก็มีอ่าอันอย่างแหมนักเลยทีเดียวท่านใดที่ อ่าอยากจะ อ่าร่วมสนับสนุนนะเจ้าสลากกาชาดเปิ้นก็มีขายนะเจ้าในราคา อ่าอันนี้มัจฉานะเจ้าสุมาอภัยนะอันนี้มัจฉาถ้าเป็นมัจฉากาชาดก็จะจำหน่ายในราคาฉบับละยี่สิบบาทคือไปลุ้นนะเจ้าคือไปลุ้นตู้เย็นรถเครื่องอ่าพัดลมรถถีบเครื่องใช้ไฟฟ้าแหมนักเลยทีเดียวนะเจ้า อันนี้อ่ามัจฉากาชาดนี่ก็จะมีทุกคืนนะจ๊ะยกเว้นคืนวันที่ห้านะเจ้า อันนี้ก็อ่าเอาข่าวสารนะเจ้าของจังหวัดลำพูนในงานสำคัญของจังหวัดมาประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องประชาชนของเราได้รับทราบกันเพื่อว่าท่านใดอยากจะไปร่วมในงานนะเจ้าก็มีกิจกรรมก็หลากหลายเลยทีเดียวนะเจ้าก็เชิญชวนได้นะเจ้าสำหรับงานพระนางจามเทวีและฤดูหนาวนะงานฤดูหนาวของจังหวัดลำพูนนะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าเป็นข่าวจากโครงการคนละครึ่ง พลัส นะเจ้าในเรื่องของการอบรมนะเจ้าของทางพ่อค้าแม่ค้านะเจ้าที่ เข้าร่วมในโครงการคนละครึ่ง พลัส นะเจ้า สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมในการอบรมนะเจ้าอบรมเพิ่มยอดขายลดรายจ่ายเสริมทักษะนะเจ้าสำหรับ ร้านค้าถุงเงินนะเจ้าในโครงการคนละครึ่ง พลัส ก็เปิ้นเชิญชวนนะเจ้าให้ร้านค้าได้เข้าร่วมในการอบรมนะเจ้าเพราะว่าถ้าหากว่าผ่านการอบรมนี้ก็จะได้รับนะเจ้ารับ เงิน ในเรื่องของการพัฒนาทักษะนะเจ้า บ่เกิน สองพัน บาทต่อร้านค้านะเจ้าท่านสามารถ ไป เพิ่มนะเจ้าเพิ่มความรู้นะเจ้าอบรมได้หลากหลายช่องทางนะเจ้าเพิ่มยอดขายออนไลน์ความรู้ในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องนะเจ้าแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มทักษะบริหารจัดการธุรกิจนะเจ้าอันนี้ก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะเจ้าก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะเจ้าในการเข้าร่วมอบรมได้นะเจ้าเปิ้น รับ จำนวน สี่แสน ร้านค้านะเจ้าก็ ดังนั้นก็ไปติดต่อได้บ่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธนาคารออมสินนะเจ้าหรือว่าที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าอย่างเงี้ยนะเจ้าอันนี้ก็เอาข่าวสารสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นร้านค้าถุงเงินนะเจ้าในโครงการคนละครึ่ง พลัส มาบอกกันนะเจ้า เอาละเจ้าวันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วนะเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธเวลา แปดโมงเช้าหลังเคารพธงชาตินะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะเจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะเจ้าวันนี้ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีเจ้า